สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวนะครับบอกว่าเพื่อไทยแสลงใจตั๋วนายก อัดกลับก้าวไกลจี้เคลียร์ปมคุกคามทางเพศ เนื้อหาใจความนะครับนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ที่ปรึกษาฝ่ายการเมืองของรองนายกรัฐมนตรีในภูมิธรรมเวชยชัย พร้อมพงษ์ได้พูดถึงกรณีที่รังสิมันต์โรมซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเนี่ยออกมาโจมตีเรื่องการแต่งตั้งนายตำรวจระดับผู้กำกับการและเรียกร้องให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่ง พร้อมพงษ์บอกว่าอย่างนี้ครับ เรื่องนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับ ว่าการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจนั้นนายกรัฐมนตรีไม่มีอำนาจแทรกแซงและไม่เคยก้าวก่าย เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะพิจารณาตามผลงานตามอาวุโส สิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดเนี่ยคือเรื่องปัญหาในพื้นที่ คือเรื่องของปัญหายาเสพติดที่อยากจะให้ดูแลก็เท่านั้นแหละครับ นายกรัฐมนตรีพูดเรื่องความนะครับไม่ใช่พูดเรื่องคน พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าเรื่องตั๋วเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง จะนายกรัฐมนตรีหรือว่าสสคนไหนเนี่ยก็ไม่เคยมาฝากหรอกครับการแต่งตั้งโยกย้ายต้องทำตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติแล้วก็มีกรอบที่วางเอาไว้อยู่แล้วนายรังสิมันต์และพรรคฝ่ายค้านเนี่ยไม่ควรจะหยิบเอาประเด็นนี้มาผูกกันเพื่อวิพากษ์วิจารณ์ทั้งที่เรื่องไม่มีข้อเท็จจริงเลย ผมแปลกใจที่นายรังสิมันต์เนี่ยกล้าที่จะออกมาวิจารณ์นายกรัฐมนตรีกรณีนี้ ทั้งที่สสภายในพรรคของตัวเองเนี่ยแต่งตั้งสามีเป็นผู้ช่วยหนักไปกว่านั้นเนี่ยนะครับตามข่าวยังบอกว่าอาสาสมัครในทีมสสคนนั้นรับงานเอ็นด้วยการจัดหาเด็กชงเหล้าปาร์ตี้ชายหญิงอีกต่างหาก นายรังสิมันต์โรมเนี่ยควรจะกลับไปดูแลแล้วก็ไปปัดกวาดบ้านของตัวเองก่อนจะดีกว่านะครับ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการคุกคามทางเพศที่ภายในพรรคของนายรังสิมันต์เนี่ยก็ยังอุ่นๆอยู่เลยเรื่องการแต่งตั้งผู้ช่วยก็ตามมาติดๆนายรังสิมันต์ยังมีเวลามาแซะมาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้อีกเลยครับ เหมือนกับว่าสิ่งที่นายรังสิมันต์กำลังทำหรือจุดประเด็นอยู่เนี่ยก็เพื่อกลบข่าวหรือไม่ก็เบี่ยงประเด็นเรื่องภายในบ้านของตัวเองเท่านั้นใช่หรือเปล่าครับ นายรังสิมันต์เนี่ยออกมาบอกว่าพรรคของตัวเองไม่ได้เพอร์เฟกต์แล้วก็จะสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับการเมือง โดยจะไม่อยู่เฉยในเรื่องดังกล่าวนี่ก็รอดูอยู่นะครับว่าจะทำได้จริงหรือเปล่า ผมไม่อยากให้นายรังสิมันต์กับพรรคฝ่ายค้านเนี่ยหยิบเอาทุกเรื่องยกทุกอย่างมาเป็นประเด็นเพื่อสร้างคะแนนหรอกครับ ถึงแม้ว่านายรังสิมันต์จะปฏิเสธว่าการเลือกตั้งยังอีกไกลแล้วก็ปฏิเสธว่าเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจที่ออกมาพูดไม่ใช่เรื่องการเมืองเนี่ยแต่ประชาชนทั่วไปเขาก็มองเห็นกันนะครับว่านายรังสิมันต์กับพรรคฝ่ายค้านกลับเอาทุกเรื่องแซะทุกดอกมาโดยตลอดนายรังสิมันต์ควรจะตั้งใจทำหน้าที่ฝ่ายค้านในสภานะครับ อย่าทำหน้าที่ฝ่ายแค้นนอกสภาเลยครับเพราะเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีก็ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับผบ.ตร.ก็ยืนยันการทำหน้าที่ก็ออกมาตอบแล้วนายรังสิมันต์เนี่ยควรจะจบจึงอยากจะให้นายรังสิมันต์เนี่ยเอาเวลาที่มีอยู่เนี่ยไปทำประโยชน์เพื่อพี่น้องประชาชนหรือไม่ก็กลับไปแก้ปัญหาภายในพรรคของตัวเองจะดีกว่านะครับ ในยามนี้ประชาชนกำลังเดือดร้อนอย่ามัวแต่เล่นการเมืองเพราะนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลทำงานบนพื้นฐานความเข้าใจแก้ไขปัญหาตามกฎหมายคงไม่มีเวลาหรอกครับที่จะมาแก้มาตอบเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแบบนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีอีกครับเป็นรอบที่2รอบที่3เดี๋ยวก็มีอีกแหละครับ